ออกมาเปิดใจคนแรกเลยนะคะสำหรับคุณแซมยุรนันท์หลังจากที่มีชื่อนั่งเป็นผู้บริหารของบริษัท The Icon Group ทำให้สังคมจับตามองค่ะว่าคนดังอย่างคุณแซมเนี่ยได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรในธุรกิจบ้าง เพราะว่าเห็นว่ามีตำแหน่งเกี่ยวกับดูแลพัฒนาสินค้าวิจัยสินค้า ล่าสุดคุณแซมเขาก็ได้เปิดใจนะคะผ่านทาง สื่อต่างๆ ตอนแรกเนี่ยพี่แซมอาจจะตกใจนะคะคุณผู้ชมค่ะก็ยังไม่ค่อยที่อยากจะพูดเยอะนัก แต่ก็มีการนัดสัมภาษณ์ไปบ้าง ซึ่งเรานะคะตัวดิฉันเองเนี่ยก็ได้ไปสัมภาษณ์พี่แซมเหมือนกัน ซึ่งคุณแซมนะคะบอกว่ารู้จักบอสพอลผ่านการเรียนหลักสูตรผู้บริหาร แล้วก็มีการชักชวนกันไปทำธุรกิจ ซึ่งส่วนตัวเนี่ยที่ไปนั่งอยู่ในตำแหน่งนั้นเนี่ยไม่ใช่ว่าได้บริหารหรือมีสิทธิ์มีอำนาจอะไรในการเกี่ยวข้องกับบริษัทเลยนะ เพียงแต่ว่าเหมือนบอสพอลเนี่ยให้เกียรติตัวเอง แล้วก็ตั้งตำแหน่งนี้ขึ้นมา อีกทั้งนะคะ เจ้าตัวบอกว่า มีส่วนแค่ในเรื่องของการช่วยในการติวคอร์สขายคอร์สเรียนต่างๆ เพื่อที่อยากจะให้มีการพัฒนาสินค้าเกิดขึ้น และเห็นว่ามองว่าเป็นโอกาสที่ดีที่ตัวเองเนี่ยจะได้ก้าวเข้าสู่การเรียนรู้เกี่ยวกับการขายออนไลน์ เพราะว่าเห็นว่าบอสพอลเนี่ยเขาสามารถทำให้คนประสบความสำเร็จได้เยอะ เจ้าตัวเลยบอกว่าเลยตัดสินใจนะคะ ร่วมงานกับคุณพอลซึ่งก็ทำสัญญากันปีต่อปีเท่านั้นนะคะ โดยคุณแซมก็เล่าให้ฟังค่ะว่าตอนนี้เนี่ยใกล้จะหมดสัญญาแล้ว แล้วก็จะมีการต่อสัญญา ซึ่งก็เป็นการต่อแบบอัตโนมัติ แต่จะต้องมีการพูดคุยกันก่อนว่าในสัญญาเนี่ยจะทำอะไรยังไงได้บ้าง จริงๆตัวเองก็มีธุรกิจเกี่ยวกับโรงพยาบาลอยู่แล้ว แล้วก็ลูกชายก็มีธุรกิจเหมือนกัน การที่มาทำตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าเก็บเกี่ยวประสบการณ์ แต่จะไม่ทำก็ได้นะ และก็คิดที่จะ แยกตัวออกมาตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้ว แต่เผอิญมีข่าวนี้ก่อน ก็รู้สึกตกใจแล้วก็อยากจะบอกว่าถ้าเกิดว่าทางฝั่งบอสพอลผิดเนี่ย ตัวเองก็พร้อมที่จะอยู่ข้างประชาชน เพราะว่าตัวเองนะคะก็เป็นทั้งศิลปินนักแสดงอีกทั้งยังเป็นนักการเมืองด้วย ถ้าหากว่ามีอะไรผิดพลาด หรือทำให้ใครที่เกิดแบบ ขาดทุนไม่สามารถที่จะไปต่อในธุรกิจได้ เจ้าตัวบอกว่าก็ยินดีที่จะช่วยเหลือให้มาบอกที่บริษัทได้เลย แล้วก็มีการพูดคุยกับคุณพอลแล้วนะคะ บอกว่าคุณพอลเนี่ยรู้สึกว่าจะค่อนข้างเครียดค่ะ แต่ก็ไม่ได้มีการออกมาแถลงข่าวใดๆ มีการชี้แจงผ่านทาง Facebook เท่านั้น นี่ก็คือส่วนที่คุณแซมเขาชี้แจงนะว่ามีตำแหน่งแต่ไม่มีอำนาจในการบริหาร มีแต่อำนาจในการดูแลวิจัยสินค้า และก็มีการให้ข้อมูลนะคะ บอกให้คนทำยังไงประสบความสำเร็จ และก็ช่วยพัฒนาสินค้าเท่านั้น นี่คือส่วนที่เขาบอกนะ เขาไม่รู้เรื่องเลยว่า detail ในการที่จะไปหาแม่ขาย ลูกขายอะไรยังไงที่หลายคนบอกว่ามันคล้ายกับแชร์ลูกโซ่หรือเปล่า เจ้าตัวก็ตอบประมาณนี้ค่ะคุณผู้ชมก็คิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ แล้วก็ต้องดูค่ะว่าหลังจากนี้เนี่ยจะยังไงกันต่อ เพราะว่าดาราแต่ละคนก็เริ่มออกมาเคลื่อนไหวกันแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณมินก็จะแถลงข่าว คุณกันก็ยุติบทบาทพิธีกรไปแล้ว ก็จับตาดูค่ะว่า มีอะไรในกอไผ่หรือไม่นะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของการตื่นรู้ของประชาชนแล้วแหละว่าจะยังไงเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนแบบนี้ต้องคิดกันให้ดีๆแล้วล่ะค่ะ
เราเห็นการทำงานของเขาก็เชิญที่บางคนก็มีธุรกิจอะไรก็เชิญไปดูธุรกิจของบริษัทนั้นน่ะพี่ก็ไปดูธุรกิจของ The iCon โอ้ มันเป็นสิ่งที่ตื่นตาตื่นใจของพี่อ่ะเพราะพี่ไม่ได้มาสายออนไลน์เลยพี่แทบจะไม่รู้จักธุรกิจออนไลน์เลยพี่ยังซื้อของแกร็บยังไม่เป็นเลยทุกวันนี้คือพี่ก็เวลาจะกินอะไรก็ลูกน้องก็ซื้อไปพี่ก็น่าสนใจจริงเช่นเดียวกันพอก็แบบโอ้พี่แซมเรียนจบด้านนี้เลยเหรออ๋อถึงว่าพี่ไม่แก่อ๋ออย่างนี้นี่เองเขาก็มาเยี่ยมพี่ที่ธุรกิจพี่เหมือนกันคือพี่มีโรงพยาบาลพี่ก็มีคลินิกนะอ๋อผมเคยมาแล้วล่ะผมไม่รู้ว่าอ๋อพี่เป็นเจ้าของที่นี่พี่ทำที่นี่เหรอใช่พี่ทำ20 ปีแล้วพี่เรียนจบด้านนี้มาเขาก็ Amazing เช่นคนซึ่งการต่างคนต่าง Amazing นะเขาก็บอกว่า เขามีความคิดอยู่ดีพอดีเลยว่าเขาอะอยากเอาสินค้ามันไปสู่อินเตอร์ พี่เขาตอนนี้เขามีคนตัวแทนขายในประเทศไทยเป็นสมาชิกเต็มไปหมดเลยมันสินค้าเนี่ยมันจะถูกแบบมันจะถูกพูดถึงในวงกว้างแล้วก็ถ้ามันมีคุณภาพดีขึ้นอีกเนี่ยเราส่งออกเมืองนอกได้เลยเพราะเขามีตัวแทนในระดับต่างประเทศเนี่ยเยอะเลยหลายประเทศมากพี่ก็ไปงานเขานะก็มีเปิดตัวตัวแทนจากประเทศนู้นประเทศนี้